สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ คุณครูมินิคนเดิมนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นคนใหม่ค่ะ แค่ไปทำผมทรงใหม่มานะคะ กับ My English ค่ะป .2 ลูก หน่วยที่ 3 ลูกกับการ Recycling Recycling เท่ากับร้องเพลงจริงไหมเท่ากับการร้องเพลงลูกนะ เรามาดูเพลงของเราในวันนี้กันดีกว่าว่า เราจะมาร้องเพลงอะไรกันนี้ลูก เพลงของเราค่ะก็คือเพลงที่ชื่อว่า Nod your head นะเพลงชื่อว่าพยักหน้าพะงกหัวค่ะ ทุกคนค่ะก่อนเริ่มร้องนะคะ เรามาดูเนื้อเพลงกันก่อนดีกว่าว่า มีคำว่าอะไรบ้างแล้วเราเคยเจอไหมแต่ละคำลูกเนาะขออนุญาตเริ่มทีละคำเลยค่ะนั่นเลยค่ะคำแรกลูกเขาขึ้นต้นด้วยคำว่า nod นะคะแปลว่าพยักหน้าผงกหัวจริงไหมคะ Nod your head พยักหน้าผงกหัวค่ะนะคะ อันแรกลูก nod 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 your head ต่อมาลูกเขาพูดว่า follow me follow me เด็กๆค่ะ follow แปลว่าทำไมลูก ติดตามทำตามจริงไหมคะ follow me ตามฉันสิก็คือให้ทำตามฉันสิ follow me นะติดตามฉันสิทำตามฉันสิ follow me follow me one two three nod your head ทำอะไรลูกทำการผะงกหัวตามใช่ไหมคะนะลูกเนาะต่อมาลูกเขาพูดต่อว่า touch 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 เป็นการ touch your toes touch your toes touch your toes คือเขาให้เราเอามือไปทำอะไรเอ่ย ไปจับที่นิ้วเท้านั่นเองค่ะเป็นการ touch your toes บางคนบอกคุณมินนี่ครับ ผมยังจำบางคำไม่ได้ยังออกเสียงไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลูกพอเราแปลคำศัพท์เสร็จปุ๊บเราจะมาฝึกออกเสียงกันก่อน แล้วเราค่อยร้องเพลงดีไหมลูก จะได้ไม่ต้องแบบรีบเร่เกินไปแบบรีบเร่งจนเกินไปอะไรเงี้ยเนาะ follow me ให้ทำไมลูก ตามฉันมาเหมือนเดิมทำตามเลยลูกนะ one two three touch your toes ให้จังหวะไงหนึ่งสองสาม touch your toes นะฮะต่อไปลูก clap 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 your hands จำได้เปล่า clap your hands แปลว่าเขาให้เรา สั่งให้เราทำไมลูก ปรบมือ เมื่อกี้เสียงปรบมือนะคะ clap แปลว่าปรบมือค่ะเด็กขา ต่อมาลูก follow me follow me follow me one two three clap your hands นะฮะให้เราปรบมือเหมือนเดิม และสุดท้ายใครจำได้บ้าง เขาร้องว่า stomp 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 your feet ให้เรา stomp stomp แปลว่าเขาให้เรากระทืบเท้าเก่งมากใช่นะคะ stomp your feet ก็คือกระทืบเท้าเลย follow me follow me follow me one two three Stomp your feet นะกระทืบเท้าเลยค่ะ ทุกคนคะ ออกเสียงลูกนะ ทีละท่อนกันดีกว่าค่ะ ทุกคนคะลูก เริ่มท่อนแรกค่ะลูก Nod, nod, nod your head. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Nod your head. ต่อมาลูก Touch, touch, touch your toes. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Touch your toes. Clap, clap, clap your hands. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Stomp your feet. แปลว่าเพลงนี้ลูกนะเขาจะแบบเป็นคำสั่งต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราทำไมลูกทำตามคำสั่งเขาตามจังหวะเนอะหลัง one two three ก็ทำตามจังหวะที่แบบทำที่เขาสั่งได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ขั้นแรกลูกลองฟังก่อนว่า เพลงนี้ ลองยากไหมลูกบอกได้คำเดียวว่า dance แน่นอน ฟังก่อนรอบแรกนะคะ เตรียมตัวเต้นกันแน่นอนค่ะ มาหานะคะ Let's dance.
Nod your head.
Nod, nod, nod your head. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Nod your head. Touch, touch, touch your toes. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Touch your toes. Clap, clap, clap your hands. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Follow me, follow me, follow me. 1, Two, three. Stomp your feet.
โอ้โห เป็นไงลูก เพลงจบแล้วค่ะเด็กๆคะเพลงรถแม็กเลิศอยู่นะนะคะเป็นไงลูกมีใครลุกขึ้นเต้นหรือเปล่า ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเต้นตอนเลิกนะคะ ทุกคนคะลูกคุณครูมินนี่เนี่ยเปิดให้ฟังหนึ่งรอบละ อ่านเนื้อให้ฟังแล้ว ออกเสียงพร้อมกันแล้ว ต่อไปแปลว่าเท่ากับร้องด้วยกันโอ้โหบอกหนูไม่ได้เนี่ยให้สองรอบ ให้ร้องสองรอบเลย โอเคปะเริ่มเลยนะ รอบแรกนะร้องตามๆเขาไปก่อน ร้องถูกมั่งผิดมั่งทำไมลูก ร้องตรงมั่งร้องเร็วมั่งไม่เป็นไร ค่อยๆฝึก แต่อย่างน้อยร้องนะคะ ทุกคนต้องร้องไม่ใช่ร้องไห้นะคะ ร้องเพลงนะคะ มาลูกมา เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดีกว่าทีละท่อนดีไหมเผื่อใครแบบไม่ทงไม่ทันแบบบางท่อนแบบหลุดไปอะไรเงี้ยนุเนาะ
Nod your head.
Nod your head.
Nod, nod, nod your head. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Nod your head. Touch, touch, touch your toes. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Touch your toes.
ท่อนต่อไปยังไม่มาค่ะ ใจเย็นค่ะบางคนเตรียมตัวร้องแล้วค่ะ ใจเย็นแป๊บนึงค่ะ ตั้งใจฟังค่ะ มายังคะ มาค่ะ
Clap, clap, clap your hands. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Follow me, follow me, follow me. One, two, three. Stomp your feet.
เป็นไงบ้าง พอจะลองได้ไหม อีกรอบหรอ ได้จัดให้อีกหนึ่งรอบละกันนะคะไป เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันลูกอีกหนึ่งรอบเลยนะคะ มาค่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ อันนี้ลูกคุณครูเชื่อว่าต้องพอได้แล้วแหละ ได้บางท่อนบางท่อนทำไมลูกเร็วไปบางท่อนช้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เราลองร้องไปลูกตามสเต็ปของเราลูกนะ เริ่มเลยค่ะ
Nod your head.
เด็กๆจ๋าเราจะไม่ใช่แค่ลองนะคะ เราจะต้องทำท่าทางประกอบไปด้วย โอเคไหมคะ มาเลยค่ะ เริ่ม
Nod, nod, nod your head. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3.
Three.
Nod your head. Touch, touch, touch your toes. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Touch your toes.
ใจเย็นค่ะบางคนจะรอแล้วค่ะ ใจเย็นค่ะ อีกนิดนึงลูกนะ อ่ะ ไปเลย
Clap, clap, clap your hands. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Follow me, follow me, follow me. 1, 2, 3. Stomp your feet.
โอ้ยเลิศมากทุกคนทำท่าตามปะเนี่ยทำใช่ไหม เก่งมากค่ะนะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ Clap your hands ค่ะไอ้นั่นลูกทุกคนเก่งมากๆเลยวันนี้ค่ะเด็กๆขานะคะครูภูมิใจมากเลยอ่ะภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวหนูนั่นแหละค่ะ ทุกคนคะลูกนั่นเองค่ะในเมื่อเราร้องเพลงแล้วใช่ไหมลูกนะ เราจะต้องทำไมลูกทำกิจกรรมที่สนุกมากกว่าการร้องเพลงก็คือการทำแบบฝึกหัดในหนังสือ My English นะคะหน้าที่ 75 ถึงหน้าที่ 77 กันด้วยนะเด็กๆค่ะสัญญาได้ไหมลูกพูดสิลูกสัญญา พวกหนูจะทำแบบฝึกหัดหน้า 75 ถึงหน้าที่ 77 ในหนังสือ My English ถูกต้องเลยนะคะ เก่งมากสัญญาแล้วค่ะเด็กๆคะแต่ก่อนลงมือทำลูก เรามาทวนกันดีกว่าว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ ทั้งหมดลูกที่เราเรียนกันไปเนี่ยนะคะ สิ่งแรกค่ะ เราเรียนเรื่องของอวัยวะต่างๆใช่ไหมคะเป็นเรื่องของ body parts ซึ่งส่วนต่างๆของร่างกายว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค เริ่มต้นลูกสิ่งแรกจำได้ไหมคะ สิ่งนี้เรียกว่า นิ้วมือค่ะใช่ค่ะ เราใช้คำว่าอะไรเอ่ยลูกคำว่า นิ้วมือคำว่า finger finger นะคะก็คือนิ้วมือนั่นเองนั่นเลยลูกขอเป็นคำว่า 10 นิ้ว 10 นิ้วเรียกว่า ten fingers ten fingers 1 นิ้วเรียกว่า one finger one finger 10 นิ้ว ten fingers นะคะอย่าลืมนามเอกพจน์ไม่ต้องเติม s นามพหูพจน์ต้องเติม s ข้างหลังด้วย สิ่งต่อไปละจ้าสิ่งต่อไปคืออะไรเนี่ย สิ่งนี้เรียกว่า มือค่ะ เรียกว่า hand hand นะคะออกเสียงพร้อมกันลูก hand หนึ่งมือเรียกว่า one hand หรือ a hand เยี่ยมมากสองมือค่ะลูกสองมือต้องเรียกว่า two hands two hands เก่งมาก ๆ เลยค่ะนะคะ สิ่งต่อไปละจ้า สิ่งนี้ละจ้า สิ่งที่ 3 จ้า ตรงนี้ค่ะลูก บทนี้ค่ะนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าแขนใช่ค่ะ เราใช้คำว่า arm arm ขอเป็นแขนสองข้างต้องใช้คำว่า two arms two arms นะคะ แขนกี่ข้างสองข้างลูกนะ แขนหนึ่งข้างละลูก one arm หรือ an arm จริงไหมคะหนึ่งข้างเรียกว่า one arm หรือ an arm นั่นเอง ใช้อะได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเสียงสระเก่งมาก สิ่งต่อไปอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยสิ่งนี้ลูกได้แก่ นิ้วเท้าค่ะ เราใช้คำว่า toe toe นะคะออกเสียงพร้อมกันสิลูก toe เยี่ยมมาก 10 นิ้ว เราใช้ว่าลูก 10 นิ้ว นิ้วเท้า 10 นิ้วใช้คำว่า ten toes ten toes ต่อไปล่ะ ทั้งหมดตรงนี้ลูก อยู่เหนือเท้ามันเนี่ยค่ะ หมดนี้เรียกรวมกันว่าอะไรลูก เหนือลูกเหนือนิ้วเท้าลูกนะ เหนือนิ้วเท้าเราเรียกว่าเท้าจริงมาทั้งหมดเขาเรียกว่าเท้าเนาะภาษาอังกฤษขอคำว่าเท้าด้วยกัน เท้าคือคำว่า foot foot เรามีกี่เท้าสองเท้า ขอคำว่าสองเท้า two two เลยนะ เฮ้ย ถูกต้อง two feet two feet นะคะทุกคำเติม s แต่คำว่า foot เปลี่ยนรูปเป็น feet เมื่อเป็นพหูพจน์ค่ะ และสุดท้ายลูก มันคือขาลูกนั่นเองคะขาใช้คำว่าอะไรเอ่ยลูก leg leg นะ ขาสองข้างเรียกว่า two legs two legs นะ ขาสองข้าง ไหนออกเสียงพร้อมกันสิลูก ออกเสียงตามก่อนคำแรกแล้วกันขอคำว่า เท้าลูก foot แขนค่ะ arm ขาลูก leg นิ้วเท้าลูก toe 10 นิ้วลูก ten toes เยี่ยมมาก นิ้วมือค่ะ Finger 5 นิ้วลูก 5 นิ้วลูก five fingers five fingers สุดท้ายลูก มือลูก hand สองมือค่ะ two hands เก่งมากเลยลูก หนูจำได้หมดเลยเหรอเนี่ย หนูเก่งจังเลยนะวันนี้นะคะ ต่อไปลูกนะ เราไม่ได้เรียนแค่เรื่องของแบบมือเท้าใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องของอะไรลูก ส่วนอื่นลูก ดวงตานะคะ หูจริงไหมคะ ผมแล้วก็คอใช่ไหมลูก มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้างค่ะ สิ่งต่อไปลูกนะนี่ลูก อันแรกลูก มันคือดวงตาค่ะเด็กๆครับมันคือดวงตานะคะ เราเรียกคำว่า eyes เนาะ eyes เติม s เพราะเรามีตากี่ข้างสองข้างว่า eyes ใช่ไหมคะ และรูปแรกลูกเป็นตาเล็กลูก ตาเล็กขยายว่า ตาซึ่งเล็ก แต่รูปสองลูก ตาซึ่งใหญ่จริงไหมตาใหญ่อะไรเงี้ยนะ ขอคำแรกก่อน ตาเล็ก ตาเล็กภาษาอังกฤษคำว่าอะไรลูกตาเล็กลูกคำว่า small eyes small eyes นะคะ ตาเล็กค่ะ ขอตาใหญ่ลูก big eyes big eyes นะคะ ตาใหญ่ลูกเราเรียกว่า big eyes ต่อมาลูกเด็กๆคะ ขอคำว่าคอลูก คอคือคำว่า neck neck นะ ขอขยายว่าคอเนี่ยไม่ได้สั้น แต่คอเนี่ยยาวลูก เราใช้คำว่า long neck long neck นะคอยาวใช่ไหมคะ ขอเปลี่ยนจากคอเป็นอันนี้ดีกว่า สิ่งนี้ลูกผมค่ะ มันคือผมลูกนะ ผมใช้คำว่าเลยเขาลูกผม hair ถูกต้อง hair ผมสั้น เรียกว่าเลยคือผมสั้น short hair short hair และผมยาวต้องเรียกว่า long hair long hair ผมยาวนั่นเองลูกนะ ทุกคนคะนั่นเองค่ะลูก ขอดูนี่นะ small big long short แล้วคำนี้ก็คือคำว่า long ซ้ำใช่ไหมลูกนะ บอกคุณครูซิว่าคำเหล่านี้ลูกทำหน้าที่ขยายคำด้านหลังคือทำหน้าที่ขยายคำนาม เขาเรียกว่าคำคุณศัพท์ลูกวางไว้หน้านามหรือว่าหลังคำนาม ข้างหน้าคำนามว่า คุณมีดวงตาที่เล็กนะ ดวงตาที่ใหญ่นะ มีคอที่ยาวนะ มีผมที่สั้นนะ มีผมที่ยาวนะจริงไหมลูกนะ แสดงว่าเราคุณศัพท์ วางหน้าคำนามเพื่อขยายคำนามเหล่านั้นได้เลยไหมได้เลยจ้ะนะจ๊ะเด็กๆจ๋าอย่าลืมนะคะ ไทยเราลูกนะของเนี่ยตาเล็กเห็นไหมของเราเนี่ยไม่เหมือนเขานะของเราเรียกว่า ตาเล็ก ฝรั่งลูกต้องเป็นคำหลักอยู่ท้ายลูกขยายไว้ข้างหน้า หลักท้ายใหญ่หน้านะคะหลักท้ายใหญ่หน้า ตัวหลักอยู่ท้ายขยายอยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะนะคะ อะไรขยายนามนะ คุณนะเลยนะ คุณศัพท์เก่งมาก วางหน้านามหรือหลังนามนะ หน้าคำนามเก่งมากนะคะ เราได้คำนามไปแล้วเนาะเราได้ทำไมลูก ได้อวัยวะต่างๆ ไปแล้วค่ะนะคะ นี่ลูกออกเสียงก่อนรอบหนึ่งลูก small eyes, big eyes, long neck, short hair, long hair บอกคุณครูมินี่หน่อย อันนี้ลูก คุณครูมินี่เนี่ยมีผมสั้นหรือผมยาวลูก เป็นผมสั้นเรียกว่าอะไรคะลูก short hair, short hair ขออันนี้ได้ไหมอันนี้ลูก โอ้โหนี่ค่ะ โอลาฟตาโตมากค่ะ ตาถลนมากค่ะ ตาโตหลักค่ะ ขอคำว่าตาโตลูก big big อะไรลูก big eyes เยี่ยมมาก big eyes นะคะตาโตมากเลยนะคะลูกนะเด็กๆขาไม่ใช่แค่ตาโตลูก เท้าใหญ่ด้วยนะคะเท้าใหญ่ลูก เดาได้ไหมคำว่าเท้าใหญ่ ใช้คำว่า big foot หรือ feet สองข้างสองข้าง ถูกต้อง big feet แปลว่าเท้าใหญ่ พร้อมกันสิลูก big feet อ่าฮะ big eyes, short hair นะฮะ short hair นะลูกเนาะนี่ลูกอุ้ยแต่ว่า long neck ไม่มีนะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้เป็นจีราฟนะคะก็เลยไม่ได้มี long neck ที่แบบคอยาวใช่ไหม ต่อไป การสั่ง การสั่งต้องขึ้นต้นประโยคคำสั่งเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยาเยี่ยมมาก ตัวอย่างประโยคคำสั่งอันแรก กระทืบเท้า เพิ่งร้องเพลงกันไป เขาใช้คำว่า ถูกต้อง stomp your feet, stomp your feet ปรบมือต้องใช้คำว่า สั่งให้ปรบมือต้องบอกว่า clap your hands, clap your hands สั่งให้พยักหน้าผงกหัวต้องบอกว่า Nod your head, nod your head สั่งให้เอามือไปจับที่นิ้วเท้าต้องบอกว่า touch your toes, touch your toes นะฮะ ทุกคนขาทำตามค่ะลูก clap your hands, nod your head เออ อันนี้ไม่ต้องทำ อันนี้แค่บอกว่ามันคือคำว่าอะไร touch your toes จับที่เท้าใช่ไหมจับที่นิ้วเท้า stomp your feet กะไอ้ลูก ปังปังปังอย่างนี้ลูก กะทืบเท้านั่นเองค่ะ เป็นประโยคคำสั่งขึ้นต้นด้วยคำกริยาขึ้นต้นด้วย verb ไปได้เลยนะคะ เป็นไงคะลูกนะเด็กๆขา นี่ลูก หมดแค่นี้หรอ ยังไม่ใช่หรือเปล่า เราเรียนมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ มาขออนุญาตทวนแบบจริงจังแบบไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นทั้งอำเภอนะคะ ไม่เล่นทั้งจังหวัดนะคะนี่ลูก ประโยคคำสั่งต่างๆ ต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยาลูกนั่นเลยครับบอกคุณครูมินี่ซิว่า ประโยคคำว่า touch your arm, touch your arm ประโยคนี้ลูกนะคำใดเป็นคำกริยาคะลูก เก่งมากค่ะคำว่า touch นะคะเป็นคำกริยา เยี่ยมมากเปลี่ยนใหม่ คำว่า clap your hands clap your hands คำไหนเป็นคำกริยาเป็นการสั่งคำว่าอะไรลูก เก่งมากคำว่า clap clap นะคะต่อไปลูก nod your head nod your head คำไหนเป็นคำสั่งลูกเป็นกริยาลูกคำว่า nod เก่งมาก และคำว่า stomp your feet ประโยค stomp your feet คำไหนเป็นกริยาสั่งลูกคำว่า stomp stomp สังเกตไหมและทุกคนเขาลูกหมดนี่ลูกนับเป็นประไอ้ลูกประโยคทำไมเป็นประโยคล่ะ เพราะมันลงท้ายด้วยเครื่องหมาย full stop เป็นประโยคคำเลยลูกคำสั่งนั่นเองค่ะนะคะนั่นเลยค่ะลูกออกเสียงคำแรกหน่อยสิลูก touch your arm clap your hands nod your head stomp your feet เก่งมากเลยนะ นี่ทุกคนมองนะคุณมินี่นะ นับซิว่าคุณมินี่มีทั้งหมดกี่มือลูก กี่มือลูกสองมือถูกต้อง บอกหน่อยสิ ฉันมีสองมือต้องพูดว่า I have two hands I have two hands ขอหน่อยสิ คุณมินี่เนี่ย เอาโอลาฟด้วยกันเนาะเห็นชัดๆละ โอลาฟลูกมีสองเท้าลูก ต้องพูดว่า I have two feet I have two feet นะฮะโอลาฟลูกมีลูก มีสองไอ้ลูกสองตาบ้างเนอะมีตาสองดวงเนอะใช้ว่า I have two eyes I have two eyes นะคะ เป็นการบอกว่าเรามี ฉันมี โครงสร้างใช้คำว่า I have I have ลูก ตามด้วยทำไมลูก ตามด้วยตัวเลขนะคะ ตามด้วยทำไมลูกคำคุณศัพท์ขยายลูกนะ แล้วก็ค่อยเป็นอวัยวะชิ้นนั้นจริงไหมคะ นี่ไง มีตัวอย่างมาให้สี่อันละสองอันบนเป็นเรื่องตัวเลขละ ว่า I have two hands ฉันมีสองมือ I have two feet ฉันมีสองเท้า ฉันมีหูสองข้าง ต้องบอกว่า I have two ears เก่งมาก ฉันมีตาสองดวง ต้องบอกว่า I have two eyes เยี่ยมมาก ฉันมีนิ้ว10นิ้ว ต้องบอกว่า I have 10 fingers เก่งมากเลยค่ะนะคะ เอาตัวเลขลูกวางข้างหน้าคำนามไปเลยว่า เรามีสิ่งเนี้ยอวัยวะเนี้ยจำนวนกี่ชิ้นกี่ข้างกี่อันกันแน่นะคะ ต่อมาลูกเราจะบอกว่าไม่ได้มีแค่สองมือนะ ไม่ได้มีแค่สองตานะ แต่ว่าตาโตด้วยฉันมีตาโต เราแค่เปลี่ยนจากตัวเลข จากตัวเลขลูกจากจำนวนลูกเป็นคำคุณศัพท์ขยายแทน เช่นสองตาใช้ two eyes ครูเปลี่ยนไปคำว่าตาโตคือคำว่า big eyes big eyes จากคำว่าสองเท้าสองเท้าเราเรียกว่า two feet two feet ขอเป็นคำว่าเท้าเล็ก เราเปลี่ยนคำว่า two เป็นคำว่า small ก็เลยกลายเป็น small feet small feet แต่ข้างหน้ายังเหมือนเดิมนะ ใช้ว่า I have ได้เหมือนเดิมนะ ตัวอย่างเช่น ฉันมีตาโต เราใช้ว่า I have big eyes ฉันมีผมสั้น I have short hair I have short hair อ่ะ ทุกคนลูก ออกเสียงพร้อมกันลูก ทั้งหมดเลยค่ะ Touch your arm. Clap your hands. Nod your head. Stomp your feet. I have two hands. I have two feet. I have big eyes. I have short hair. บอกว่าฉันมีใช้คำว่า I have นะลูกนะอย่าลืมนะคะ สุดท้ายลูกถามเพื่อนดีกว่า เธอเธอ เธอมีหรือเปล่า เธอมีตาโตหรือเปล่า เธอมีหูใหญ่หรือเปล่า เธอมีเท้าหรือเปล่า สองเท้าหรือเปล่า จริงไหมคะ เธอมีผมแดงหรือเปล่า เธอมีผมดำหรือเปล่า เธอมีไหม ใช้คำถามว่า do you have do you have บอกเล่าว่าฉันมีใช้ I have บอกเล่า I have คำถาม do you have ลูก เอา do ไปไว้ข้างหน้าลูก เอา do มาช่วยค่ะ เป็น do you have คุณมีไหม เช่น คุณมีผมน้ำตาลหรือเปล่า Do you have brown hair? Do you have brown hair? คุณมีผมแดงหรือเปล่า Do you have red hair? Do you have red hair? คุณมีผมสั้นหรือเปล่า Do you have short hair? Do you have short hair? คุณมีผมยาวหรือเปล่า Do you have long hair? Do you have long hair? คุณมีสองหูหรือเปล่าว่าอะไรดี คุณมีสองหูหรือเปล่า Do you have two ears? เก่งมาก Do you have two ears? และเมื่อถามว่าคุณมีไหม ต้องตอบว่ามีกับไม่มีลูกตอบว่า yes กับ no ค่ะ ถ้า yes ค่ะ ใช้คำว่า yes I do. Yes I do. ถ้า no ล่ะคะลูก No I don't เก่งมาก No I don't ตัวอย่างเช่น Do you have brown hair? คุณมีผมน้ำตาลหรือเปล่า เขามีลูกเขาตอบว่าอะไรคะลูก Yes I do. ใช่ ฉันมีผมสีน้ำตาลค่ะ ถามใหม่ Do you have black hair? คุณมีผมสีดำหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ได้สีดำค่ะ No I don't. No I don't นะ คุณครูถามต่อดีกว่า อ่ะ คุณครูถามว่า Do you have red hair? Do you have red hair? สมมติคุณครูลูก หนูถามคุณครูว่า คุณมินนี่ Do you have red hair? คุณมินนี่ตอบว่า yes หรือ no ลูก Yes I do เพราะว่าคุณครูมินนี่มีผมสีแดงใช่ไหมเด็กๆถามว่าคุณครูมินนี่ผมยาวหรือเปล่า ถามว่า Do you have long hair? Do you have long hair? ครูมินนี่ตอบว่า No I don't นะคะเพราะว่าผมสั้นจริงไหมสรุปถาม do you have ตอบ yes I do กับ no I don't บอกเล่าใช้ I have คำถามใช้ do you have ตอบว่าใช่ ต้องตอบว่า yes I do ไม่ใช่ตอบว่า no I don't นะคะ เด็กๆขาเป็นไงบ้างลูกเด็กๆคะพอหรือยังลูกยังได้ไหมอีกนิดนึง อ่านตามหนึ่งรอบนะ สุดท้ายนะ เด็กๆคะออกเสียงพร้อมกันลูก Do you have brown hair? Yes I do. Do you have black hair? No I don't นะคะ เป็นไงคะเด็กๆลูก เยอะไหมลูก เยอะใช่ไหมแต่ว่ายากไหม ไม่ยากเลยเพราะว่าเราตั้งใจเรียนแล้วก็เราไปทบทวนสม่ำเสมอใช่ไหมล่ะเด็กๆขาแต่ลูกนะเมื่อมีพบก็ต้องมีจากค่ะนะคะคุณมาเราดีใจคุณจากไปเราคิดถึงนะคะนั่นเลยลูก เทอมนี้ค่ะเด็กๆคะภาคเรียนดูนะ ได้จบลงแล้วค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ ในภาคเรียนหน้ากับหนังสือ My English ลูกขอให้หนูตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในภาคเรียนถัดไป วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education